สวัสดีครับ ผมบอลจากภัทธิราไอทีนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งตัวกล้อง 70mai A810 นะครับ กับรถ Honda HRV Honda HRV โฉมนี้นะครับ เป็นโฉมที่ทางร้านติดตั้งมากที่สุดนะครับ กว่า 700 คันที่ผ่านมือเรามาแล้ว คันนี้เจ้าของรถเลือกใช้การติดตั้งแบบซ่อนสาย ทางร้านจะไม่ตัดต่อสายไฟ แต่จะไม่ได้ใช้สายเสียบตรงช่องจุดบุหรี่นะครับ เราใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่เรียกว่าฟิวแท็บนะครับ เป็นการซ่อนสายไว้ด้านล่าง ทำให้รถไม่มีสายเกะกะตรงคอนโซลนะครับ ในการทำงานแต่ละวันนะครับ อย่างวันนี้เป็นวันที่อากาศแสนจะร้อนเลยร้อนมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะครับ การเตรียมงานการทำงานของเราขอแค่มีที่ร่มนะครับ ให้เราสามารถทำงานได้นะครับ การติดตั้งก็จะเริ่มตั้งแต่เตรียมกล้องนะครับ เตรียมระบบฟิวแท็บแล้วก็เตรียมตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามาถึงยังไม่ติดตั้งกล้องทันทีต้อง set up ต้องตั้งค่าต้องเตรียมสายไฟทั้งหมดก่อน นะครับ พอเราพร้อมเสร็จทุกอย่างแล้ว เราก็จะเริ่มมา กำหนดจุดที่จะติดตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวมาดูเราจะทำความสะอาดพื้นที่ที่จะติดตั้งกล้องก่อนนะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาเราก่อนจะติดกล้องหน้า เราก็จะเอาแผ่นใสหรือตัวแผ่นฟิล์มรองเนี่ยติดลงไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดกล้องตามเข้าไป วิธีนี้จะทำให้ลูกค้าคลายความกังวลว่ากล้อง 3M จะแปะติดกระจกติดฟิล์ม แล้วจะทำให้ฟิล์มเสียหาย สำหรับกล้อง 70 ไมล์ไม่ต้องกังวลกับปัญหานั้น เพราะเขามีแผ่นใสให้ลองนะครับ เราสามารถติดแผ่นใสก่อน แล้วก็ลอกตัว 3M ของกล้อง แล้วก็แปะลงในตำแหน่งที่เรา ต้องการได้เลยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนหรือย้ายตำแหน่งกล้อง เราก็แค่ลอกแผ่นใสออก กล้องก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ ตัวกล้องนะครับ ด้านหน้าให้ความคมชัดแบบ 4K ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ Sony ตัวใหม่นะครับ IMX 678 นะครับ ระยะเวลาในการติดตั้งกล้องของเรานะครับ ก็จะอยู่ราวๆ 40-60 นาทีนะครับ ค่อยๆเก็บสายไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะพยายามไม่ให้ตัวผ้าด้านในนะครับ ผ้าหลังคาเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือหรือคอนโซลเป็นรอยนิ้วมือรอยดำจากการที่เราหยิบจับสิ่งต่างๆนะครับ จากนั้นให้มั่นใจได้เลยว่าการติดตั้งเนี่ย มันสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราเดินตามระบบของรถแบบ 100% เดินไปด้านหลังนะครับ ไม่มีการเอาสายไปพาดเอาไว้แล้วหนีบเอาไว้ทุกอย่างเดินซ่อนอยู่ด้านในทั้งหมดนะครับ เมื่อเก็บสายด้านบนเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะลงไปทำการเก็บ ปลั๊กด้านล่างนะครับ ที่เราทำเป็นชุดฟิวแท็บเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันหล่นลงมา แล้วก็ยึดให้มันแน่นอยู่ด้านในนะครับ โดยที่ไม่ไปยุ่งระบบสายไฟอะไรของตัวรถเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อ ว่าเราทำมาถึงท้ายรถแล้วเนี่ย ท้ายรถเดินสายอย่างไรนะครับ คนที่ซื้อกล้องติดรถยนต์มาส่วนใหญ่ จะมาตายที่ตรงท้ายรถเนี่ยแหละ เพื่อจะติดตั้งกล้องหลังเนี่ย มันติดตั้งยาก สายก็โยงเอาไว้โผล่ออกมาจากผ้าหลังคาก็ขึ้นแปะเลย กรณีนี้เราเดินสายผ่านท่อยางของตัวรถนะครับ เมื่อเราเปิดปิดฝาหลัง เปิดขึ้นเปิดลง เปิดขึ้นเปิดลง ยังไงก็ได้ไม่มีผลต่อตัวกล้องนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลากออกมาจากใต้ผ้าหลังคาแล้วมาแปะที่ฝาด้านท้ายเลยเนี่ย พอปิดเปิดปิดเปิดบ่อยๆเข้าสายก็ขาดนะครับ เอามาดูตัว ท้ายรถกันบ้าง ตอนนี้เรากำลังเดินสายผ่านจากห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มาที่ฝาท้ายนะครับ โดยผ่าน ส่วนของท่อยางสายไฟท้ายรถ สำหรับ Honda HRV นะครับ ป้ายแดงส่วนใหญ่เนี่ยผ่านมือเราติดตั้งทั้งหมดแล้วนะครับ ลูกค้าที่สั่งกล้องออนไลน์มาแล้วเฮ้ยไม่รู้จะติดตั้งกล้องยังไง ติดตั้งไม่ได้ หรืออยากจะให้เราไปติดทักไลน์มาได้เลยนะครับ เราไปติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับ งานของเราคืองานติดตั้งถึงบ้านเท่านั้น แล้วก็ในการติดตั้งนี่จะต้องนัดล่วงหน้านะครับ เมื่อนัดล่วงหน้าแล้ว เราก็จะไปติดตั้งให้ตามวันและเวลาที่มีการนัดหมายล่วงหน้าเอาไว้นะครับ อันนี้มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอแล้วนะครับ ผมกำลังเดินสาย มายังตัวฝาท้ายนะครับ โดยผ่านท่อยางของตัวรถนะครับ ก็จะมีการค่อยๆวางแล้วก็เก็บสาย แล้วก็ติดตั้งกล้องเพื่อปรับมุมมองให้กล้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อประโยชน์ของ ผู้ขับขี่เองนะครับ เวลาบันทึกกล้องด้านหลัง มันก็จะได้ครอบคลุมถึงเหตุการณ์ทั้งหมดจากท้ายรถนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้กล้องหลังมีบทบาทสำคัญนะครับ ดังปัญหาที่เกิดขึ้นในข่าวหลายๆข่าวที่ผ่านมานะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อกล้องติดรถยนต์มาแล้วบอกว่าอยากจะติดแต่กล้องหน้าอย่างเดียวกล้องหลังไม่จำเป็นนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยกล้องหลังมีความจำเป็นมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเลือก 70mai A810 ตัวนี้ กล้องหลังก็จะมีระบบ HDR นะครับ ในวิดีโอรีวิวของทางร้านนะครับ ก็จะมีเปรียบเทียบภาพให้ดูระหว่าง 70mai A800 กับ 70mai A810 นะครับ จะติดตั้งกล้องทั้งที ติดตั้งกล้องแบบที่เป็นกล้องหน้าและกล้องหลังไปเลย และถ้าจะให้ดี เลือกตัวนี้เลย 70mai A810 เดี๋ยวผมชูกล่องให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ 70mai A810 ตัวนี้ 4K มีระบบ HDR นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ